สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรา Goat and Bunny ใครจะรู้ว่าโลกนี้นะมีนักสืบสารพัดสัตว์ที่จะช่วยคุณตามหาสัตว์เลี้ยงแสนรักที่หายไปได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Ace Ventura นักสืบซุปเปอร์เก๊กก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เปิดมาที่พ่อหนุ่มผมตั้งคนนี้ดูจากชุดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นบุรุษไปรษณีย์พี่แกกำลังเดินไปส่งพัสดุข้างกล่องเขียนว่าแก้วระวังแตก แต่คุณพี่เล่นเดินไปเตะไปตลอดทางเขย่าทีรู้เลยว่าข้างในเนี่ยแตกละเอียด แล้วพอมาถึงห้องผู้รับพี่นวลเนี่ยถึงกับช็อก โอ้โห ของแตกนี่ครับแตกละเอียดเลย นี่ใบเคลมสินค้าครับ ว้าว นั่นหมาคุณละครับ ขอเล่นหน่อยนะอะเกียวเดี๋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 ยวจะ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 โอ้กูจะบ้าพูดภาษาหมารู้เรื่อง พอแล้วครับท่านที่เหลือผมเซ็นให้นะครับ ลาละครับ ส่งเสร็จพี่บุรุษไปรษณีย์ก็รีบจำอ้าวออกมาอย่างไวหลบหน่อยครับพัสดุด่วนครับ ด้านพี่หนวดที่นั่งดูทีวีอยู่ก็หันไปเห็นเจ้าหมายังยืนอยู่หน้าประตูอ้าวเฮ้ยไอ้หมาน้อยออกไปจากหน้าประตูซะหมาไม่ออกพี่หนวดเลยเดินมาไล่แต่เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาที่มีข้อความว่าคุณถูกแหกตาโดยเอสเวนทูรานักสืบสารพัดสัตว์ที่แท้พี่บุรุษไปรษณีย์คนนี้ก็คือเอสเวนทูรานักสืบสารพัดสัตว์งานของพี่แกก็คือตามหาสัตว์แสนรักให้เจ้าของพี่เอสเนี่ยดูจะเก่งใช่ย่อยพี่แกแอบสับเปลี่ยนมาของพี่หนวดไม่ได้สำเร็จแต่ไอตอนจะกลับเนี่ยรถแม่งดันสตาร์ทไม่ติดจนพี่หนวดหัวร้อนไล่ตามมาตีรถพังยับเอาหมากูคืนมาไม่คืนเฟ้ย แม่งกัดมือพี่หนวดแล้วก็ขับรถเวียงพี่หนวดลงไปนอนพอหนีมาได้นะก็พากันเห่าทั้งคนทั้งหมาเลยฮะแล้วดูสภาพกระจกหน้าแตกยับจนมองไม่เห็นพี่เอสเลยต้องโผล่หัวขับแบบนี้คุณพี่ไม่เมื่อยเหรอแต่งานนี้พี่เอสก็เอาหมามาส่งคืนเจ๊โนตมได้สำเร็จเจ๊นี่ดีใจใหญ่เลยค่ะโอ้ฉันจะตอบแทนบุญคุณได้ไงแค่จ่ายเงินรางวัลก็พอครับรถผมเคาะพ่นสีและวิ่งจีด้วยการเติมน้ำมันอืมขอเปลี่ยนเป็นถอดกางเกงคุณแทนได้ไหมพูดแล้วเจ๊ก็ก้มลงไปเป่าปีให้พี่เอส พี่เอสก็ยืนโยกกันเลยทีเดียวเสร็จงานพี่แกก็กลับบ้านแต่ไอการเป็นนักสืบสารพัดสัตว์ดูจะได้เงินไม่คุ้มค่าเหนื่อยสักเท่าไหร่แค่ซื้ออาหารเงินก็แทบไม่เหลือพี่แกค้างค่าเช่าห้องมาหลายเดือนจนตาลุงตามมาทวงและสงสัยว่าพี่เอสเนี่ยแอบเลี้ยงสัตว์ไว้ในห้องหรือเปล่าเปล่าผมอยู่คนเดียวแล้วอาหารในมือนี่เอามาให้ใครเส้นใยเส้นใยอะไรของมึงฟะอยากดูข้างในมั้ยครับพี่เอสเนี่ยเปิดห้องให้ลุงดูว่าพี่แกอยู่คนเดียวห้องเงียบสงบเรียบร้อยแต่พอลุงไปนะพี่เอสก็เป่าปากเรียกเหล่าสัตว์เลี้ยงของพี่แกออกมามีตั้งแต่นกหมา นากลิงกระรอกกิ้งก่าแรคคูนแพนกวินแมงม้าเป็นสวนสัตว์เลยฮะพี่เอส happy พี่แกเข้าใจและสื่อสารกับสัตว์ได้แทบทุกชนิดนี่ก็รับงานตามหานกพิราบสีขาวที่หายไป เงินรางวัล สองหมื่น ดอลลาร์พี่แกกะจะรวยงานนี่แหละแต่นอกจากจะจับไม่ได้แล้วยังร่วงลงมาจากหลังคาอีกต่างหากไม่ตายก็บุญแล้วแต่ก็เหมือนจะมีงานใหม่ให้พี่เอสได้สืบเมื่อมีคนมาขโมยเจ้าโลมาไปจากบ่อมันชื่อสโนว์เฟลกเป็นโลมาประจำทีมฟุตบอลดอลฟินซึ่งจะมีงานแข่งประจำปีในอีกสองอาทิตย์ทีนี้ก็วุ่นวายกันใหญ่เพราะถ้านักข่าวรู้ต้องเกิดเรื่องแน่ๆทีมงานก็เลยต้องปิดเรื่องนี้และรีบหาตัวโลมาให้เจอสองคนนี้ก็คือคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้สาวตัวเล็กชื่อเมลิซาส่วนคุณพี่ข้างๆชื่อโรเจอร์ตอนนี้เนี่ยพวกเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือของนักสังคมสงเคราะห์เพราะพวกนั้นเนี่ยรณรงค์เรื่องการทรมานสัตว์และเคยร้องเรียนทีมดอลฟินให้ปล่อยโลมาคืนสู่ธรรมชาติหลายครั้งระหว่างที่เมลิซากับโรเจอร์คิดหนักเจเลขาเสื้อแดงคนนี้ก็แนะนำให้พวกเขาจ้างนักสืบสารพัดสัตว์ตอนแมวหายเนี่ยเธอก็ได้เอสเวนทูราช่วยตามหาจนเจอเขาเก่งมากๆเมลิซาก็เลยเรียกพี่เอสมาค่ะมาถึงเนี่ยเธอก็เปิดวิดีโอโลมาที่หายไปให้พี่เอสดูสโนว์เฟลกเนี่ยเป็นโลมาปากขวดที่หายากมันเป็นโลมาประจำทีมที่คอยแสดงโชว์ตอนทีมฟุตบอลพักครึ่งแรกระวังดูนะพี่เอสแม่งก็นั่งแท้เม็ดทานตะวันไปด้วยอร่อยเพลินไม่ว่าแต่แม่งเอาเปลือกไปวางไว้บนโต๊ะสาวเออเอาที่เขี่ยบุหรี่ไหมคะอืมผมไม่สูบมันเป็นนิสัยที่น่าเกลียดน่าชังกูถามจริงที่นั่งแท้อยู่นี่ไม่น่าเกลียดเหรอหลังจากนั้นเมลิซากับโรเจอร์ก็พาพี่เอสมาหาเบาะแสที่บ่อโลมาถ้าผมไม่ขึ้นมาภายในห้านาทีรอนานกว่านั้นนะมันบอกทำไมวะโรเจอร์ถึงกับมองหน้าเมลิซาว่าจะรอดไหมเนี่ยส่วนพี่เอสเราก็ลงมายืนแอคท่าพูดกับแว่นกันแดดดูดูดูตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดบันทึกกัปตันเวลาดวงดาว ยี่สิบสามจุดเก้า เราเจาะเวลามาสู่อดีตเพื่อช่วยสัตว์เกากึกบัดนี้ไม่มีร่องรอยของสัตว์น้ำแต่เราจะหาให้พบเราต้องหาให้พบแล้วพี่เอสก็แกะรอยตามหาเบาะแสไปเรื่อยๆตอนนั้นเนี่ยนักข่าวก็ตามมาทำข่าวสโนว์เฟลกโรเจอร์กับเมลิซ่าเลยออกไปรับหน้าด้านพี่เอสเนี่ยก็หาหลักฐานไปแอคไปลีลาเหลือเกินแต่พี่แกก็เจอกับหลักฐานบางอย่างเข้าพอได้เบาะแสพี่แกก็รีบซิ่งรถมาที่สถานีตำรวจแค่เดินเข้ามาเนี่ยคนก็แซวทั้งโรงพักเฮ้ยว่าไงทำปอกคอหมาขายหรือยังพี่เอสโดนบูลลี่ไม่พอพี่อ้วนยังโชว์เหยียบแมลงสาบตายต่อหน้าไหนดูซินายจะไขคดีนี้ได้หรือไม่ <laughs> ได้คดีนี้ง่ายมากที่เขาเหยียบแมลงสาบตายเพราะอิจฉาที่ไอ้นั่นของแมลงสาบมันใหญ่กว่าและที่ฉันน้ำหนักลดไปสามโลก็เพราะฉันอึบเมียนายนี่พี่เอสสวนกลับแบบจุกๆก่อนจะเข้ามาหาเอมิลิโอตำรวจเพื่อนซีเพื่อถามเบาะแสเพิ่มเติมเพื่อนเนี่ยก็ไม่อยากจะบอกเพราะกลัวหัวหน้าด่าแต่พี่เอสแม่งก็ตื้อไม่ตื้อธรรมดาไงแม่งตวงติงพี่เอมิลิโอเลยยอมบอกมีอะไรบอกให้หมดแม่งจะได้รีบๆไปก่อนหัวหน้าจะมาเห็นแต่แม่งก็ไม่ไปสักทีจนหัวหน้าออกมาเห็นเธอคนนี้คือผู้หมวดไอฮอนที่ไม่ค่อยจะถูกกับพี่เอสเท่าไหร่พอเจอหน้าปุ๊บเนี่ยก็ไล่พี่เอสไปปั๊บเธอไม่อยากให้พี่เอสมายุ่งเรื่องคดีโลมาเพราะทีมตำรวจจะจัดการเองพี่เอสเนี่ยนอกจากจะไม่ฟังแล้วมันยังกวนตีนเจ๊ไอฮอนด้วยไว้ผมจะโทรหานะครับเบอร์เก้าหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมใช่เปล่า ตกดึกพี่เอสก็มาเต้นที่ผับคุณพี่ยืนโยกวอนโดนตีนมากแต่พี่แกไม่ได้มาหาตีนหรอกฮะแค่มาหาเพื่อนเก่าที่อยู่ชั้นใต้ดินซึ่งก่อนจะเข้าเนี่ยต้องบอกรหัสลับนิวอิงแลนด์ซุปหอยลายหอยแดงหรือว่าหอยขาวล่ะเอ้ยจำไม่ได้ว่าขาว yes ตอบถูกประตูก็เปิดคนนี้นะคือตาลุงที่เชี่ยวชาญเรื่องมหาสมุทรและปลาต่างๆเขาสามารถส่งสัญญาณล่อให้เรือจับปลาวาฬผิดพลาดได้นี่พี่เอสก็มาขอให้ตาลุงช่วยหาเบาะแสของคนที่เลี้ยงปลาโลมาหรือซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับปลาในช่วง สองถึงสาม เดือนมานี้ซึ่งก็เจอกับเศรษฐีนักสะสมปลาหายากที่ชอบกวานซื้อปลาหายากทั้งหมดแถมยังยกที่ดินให้ทีมดอลฟินสร้างสนามฟุตบอลฟรีๆและเร็วๆนี้นะเขากำลังจะจัดงานเลี้ยงงานนี้พีเอสเลยควงเมลิซ่าไปตามหาโลมาที่บ้านเศรษฐีพวกเขาเนี่ยแอบเป็นคู่รักกันพอเข้ามาในงานพีเอสก็ให้เมลิซ่าล่อเศรษฐีไว้ส่วนพี่แกก็ทำทีว่าข้าศึกบุกขอตัวไปเข้าห้องน้ำจากนั้นก็เตรียมปฏิบัติการล่าโลมาเริ่มจากการเปิดน้ำทิ้งไว้ให้เนียนๆแล้วก็ออกไปลุยพี่แกปีนหน้าต่างห้องน้ำออกมาจากนั้นก็หาทางเข้าไปในบ้านเศรษฐีจนเจอกระบอกน้ำขนาดใหญ่ที่มีอาหารปลาวางอยู่ในที่สุดก็เจอสโนว์เฟลกพีเอสถืออาหารล่อให้โลมาออกมาสโนว์เฟลกเอ้าสโนว์เฟลกฉันเอาของว่างมาให้กินวีดวิว เชี่ยฉลามแมงลากพีเอสลงไปแล้วไม่ใช่สโนว์เฟลกเวนฉลามลากพีเอสเป็นลูกคางเลยฮะส่วนในงานเลี้ยงเนี่ยคนก็ต่อคิวรอเข้าห้องน้ำยาวเป็นตาพีเอสเนี่ยเข้าห้องน้ำนานจนเศรษฐีเริ่มสงสัยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเมลิซานี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงเขาไม่เป็นอะไรหรอกค่ะตัดภาพมาที่พีเอสที่เปิดประตูออกจากห้องน้ำสภาพเยินมาเลยฮะคนตกใจกันทั้งงานอยากเข้าไปในนั้นนะโอ้โห โอ้ยกูจะบ้าตายพีเอสบอกกับเศรษฐีว่าส้วมแตกเศรษฐีนี่รีบขอโทษใหญ่ผมจะหาคนมาซ่อมชักโครกได้ด่วนเลยอย่าลืมสละถ้าผมกินน้ำในชักโครกกับปานนี้ดิ้นตายละและตอนจะกลับนะพีเอสก็บังเอิญเห็นแหวนที่นิ้วมือเศรษฐีมันมีพลอยสามเหลี่ยมสีส้มๆเหมือนที่พี่แกเจอในบ่อสโนว์เฟลกพี่แกเลยกลับมาดูนิตยสารที่เคยลงเรื่องแหวนแชมเปี้ยนประจำทีมดอลฟินปีหนึ่งเก้าแปดสี่ พีเอสเนี่ยสันนิษฐานว่าคนที่ขโมยสโนว์เฟลกไปต้องใส่แหวนนี้แน่ๆถ้าพี่แกหาแหวนที่พลอยหลุดหายไปได้ก็จะเจอสโนว์เฟลกและพีเอสก็เริ่มปฏิบัติการตามหาแหวนวิธีหาก็ดูเอาฮะแม่งขับรถมาตวงติงคุณพี่คนนี้จนพี่เขาชูนิ้วกลางให้พีเอสก็รีบเอากล้องส่องทางไกลมาส่องแหวนที่นิ้วพลอยครบทุกเม็ดว่าใช่คนต่อมาก็คุณพี่นักวิ่งแต่วิ่งเร็วงี้พีเอสก็มองแหวนไม่ทันงั้นเปลี่ยนไปดูคนอื่นก่อนคนนี้นะพี่แกลงทุนเข้าไปซ่อนในตู้จดหมายเพื่อแอบดูแหวนแต่ก็ยังไม่ใช่คนถัดมาแม่งก็ไปแข่งงัดคอด้วยนอกจากจะไม่ใช่แล้วนะยังโดนเวียงปลิวอีกต่างหากมาที่คุณพี่คนนี้พีเอสเราก็ลงทุนไปยั่วให้พี่บึกต่อยแล้วก็มาดูรอยแหวนที่กระบาลแต่ก็ยังไม่ใช่แล้วไม่ว่าจะทั้งนักกีฬาคนดังหรือเกย์หนุ่มหล่อลำก็ยังไม่มีคนไหนที่พลอยหลุดสักคนเหลือก็แต่พี่นักวิ่งคนสุดท้ายนี่ละว่าที่ยังมองไม่เห็นพีเอสเลยใช้ไม้ตายโดดขี่หลังโปะยาสลบในดูเด โว้ยก็ยังไม่ใช่ พี เอส หาจนครบทุกคนตามรูปที่พี่แกมีแต่ก็ยังไม่เจอพี่แกเริ่มหัวเสียจนหาเรื่องทะเลาะกับเมลิซาและข่าวร้ายอีกหนึ่งเรื่องของวันนี้ก็คือโรเจอร์เพื่อนร่วมงานของเมลิซาโดดตึกฆ่าตัวตาย พี เอส กับเมลิซาเลยรีบมาที่เกิดเหตุ พี เอส เดินตรวจเบาะแสภายในห้องแล้วพี่แกก็โดนแก๊งผู้หมวดไอฮอนแขวะอีกตามเคยนี่มันเป็นเรื่องของตำรวจนะคุณฉันจะแจ้งให้ทราบถ้าเจอหมัดหมาเข้า <laughs> พวกตำรวจนี่ขำกันใหญ่หมวดไอฮอนสรุปคดีว่าโรเจอร์ฆ่าตัวตายเลยเจอพีเอสสวนกลับนี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแต่เป็นการฆาตกรรมคุณป้าข้างห้องคนนี้บอกว่าได้ยินเสียงโรเจอร์กรีดร้องดังมากๆส่วนคุณลุงอีกคนก็บอกว่าประตูระเบียงปิดอยู่เขาเป็นคนมาเปิดเองนั้นมาดูนี่อ้า พีเอสเดินไปกรีดนอกระเบียงพอปิดประตูทีก็แทบไม่ได้ยินเสียงประตูนี่มันหนาสองชั้นกันเสียงอย่างดีฉะนั้นถ้าป้าข้างห้องได้ยินเสียงกรีดร้องแสดงว่าโรเจอร์ยังอยู่ในห้องก่อนจะมีคนโยนเขาลงจากระเบียงจากนั้นเนี่ยฆาตกรก็ปิดประตูระเบียงก่อนจะจากไป yes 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 วู้ฮู้ผมนี่มันเก่งจริงๆเห็นไหมจ๊ะทูนหัวขี้แพ้ขี้แพ้ พี เอส เนี่ยทำเอาหมวดไอฮอนหน้าเงอไปเลยฮะไล่เขาออกไปให้พ้นพอออกจากที่เกิดเหตุเนี่ย พี เอส ก็พาเมลิซ่ามาหาหลักฐานเกี่ยวกับแหวนเพิ่มเติมพี่แกรู้สึกตังหงิดใจว่าการตายของโรเจอร์อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องแหวนก็เป็นได้ระหว่างที่หาหลักฐาน พี เอส ก็จีบสาวไปด้วยเมลิซ่าเนี่ยปลื้มที่ พี เอส ฉะหมวดไอฮอนจนหน้าหงายคุณเท่มากๆคุณน่าจะไปเป็นนักสืบคดีคนมากกว่าผมไม่ชอบยุ่งเรื่องคนผมผูกพันกับสัตว์แหมทำเอาสาวประทับใจเข้าไปอีกและตอนนั้นเอง พี เอส ก็หันไปเห็นรูปถ่ายของทีมฟุตบอลมีชายคนหนึ่งที่พี่แกไม่เคยเห็นหน้าเพราะเขาไม่อยู่ในรูปที่ พี เอส มีชายคนนี้นะเพิ่งเข้าทีมมาทีหลังเขาเตะพลาดลูกสุดท้ายในนัดสำคัญเลยทำให้ทีมดอลฟินพ่ายแพ้ไปในปีนั้นเขาชื่อเรฟิงเกอร์และตั้งแต่นั้นมาเนี่ยข่าวก็ออกใหญ่โตว่าเรเนี่ยทำให้ทีมแพ้เขาได้ฉายาว่านักเตะเป๊เป็นกิโลนี่แหละเบาะแสสำคัญ พี เอส จะหาตัวเรฟิงเกอร์เพื่อดูแหวนที่นิ้วของเขาเสร็จงานเนี่ยเมลิซ่าก็จะแยกย้ายกลับบ้านแต่ พี เอส ไม่ให้กลับเพราะอาจจะมีคนร้ายตามเธอได้นั้นจะให้ฉันไปอยู่ที่ไหนล่ะ ตัดภาพมาอีกทีเตียงสั่นเชียวฮะ พี เอส พาสาวมาดู Netflix ที่บ้านโดยมีฝูงสัตว์ยืนเชียร์อยู่ทั้งลิงทั้งนกเนี่ยชอบใจใหญ่พอมันจะสาวไปสี่ยกเช้าวันรุ่งขึ้น พี เอส เดินทางมาที่บ้านของเรฟิงเกอร์พี่แกหลอกว่าเป็นแฟนคลับมาเยี่ยมแต่ก็เจอแต่พ่อแม่ส่วนเรน่ะไม่กลับบ้านมานานแล้วตั้งแต่หนีออกจากโรงพยาบาลบาเขามีอาการคลุ้มคลั่งหวาดระแวงตั้งแต่ตอนที่เตะฟุตบอลพลาดสาเหตุก็เป็นเพราะผู้เล่นอีกคนที่ชื่อแดนมาริโน ตั้งแต่ลูกชายหายตัวไปพ่อแม่ก็ยังหวังว่าสักวันลูกจะกลับมาพวกเขาเลยยังเก็บห้องไว้เหมือนตอนที่ลูกชายยังอยู่ซึ่งในห้องเนี่ยก็มีแต่ความเครียดแค้นมีดและการโทษคนอื่นเรเชื่อว่าที่เขาเตะพลาดเป็นเพราะความผิดของแดนมาริโนที่ไม่ยอมวางบอลเอาด้านเชือกออกซึ่งพอได้เห็นห้องของเรพีเอสก็ถึงกับช็อกพี่แกรีบโทรบอกเมลิซาว่าให้ตำรวจตามไปคุ้มกันแดนมาริโนเพราะเขากำลังตกอยู่ในอันตรายแต่ก็ไม่ทันค่ะพวกคนร้ายมาจับตัวแดนไปซะก่อนแต่พีเอสก็มาเห็นพอดีเลยรีบตามไปช่วยพี่แกขับรถไล่บี้คนร้ายโดยการโผล่หัวออกมาจากประตูเงี้ยก็กระจกหน้ามันมองไม่เห็นนะเนาะแต่แค่นี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะขนาดกระสุนปืนพีเอสก็ยังใช้ฟันรับได้สุดยอดแต่ก็ยังตามคนร้ายไม่ทันฮะพีเอสเลยมาบอกเรื่องทั้งหมดที่พี่แกไขคดีได้ให้กับเจ๊ไอฮอนพอได้ฟังเนี่ยเจ๊ก็ถึงกับอึ้งยินดีด้วยนะคุณทำหน้าที่นักสืบได้ยอดเยี่ยมเอสพูดแล้วเจ๊ไอฮอนก็เข้าไปปล้ำพี่เอสอ๋อปืนหมวดทีมสะเดอพ่อมาพูดจบนะพี่เอสก็ผลักหมวดออกเป็นอะไรไปเพราะอีก้างเมลิซ่านั่นสินะเปล่าเพราะไม่เกิดอารมณ์กับหมวดเองต่างหากลงไปลูกพ่อลงไปก่อนจะไปเนี่ยไอฮอนก็ขอให้พี่เอสยกคดีให้เธอแต่พี่เอสไม่ยอมและยืนยันที่จะหาสโนว์เฟลกให้เจอแล้วพี่แกก็วางแผนให้เมลิซ่าพาเข้าโรงพยาบาลบ้าที่เลฟิงเกิลเคยอยู่เพราะจะเข้าไปหาข้าวของของเขาที่ยังเหลือในนั้นเพื่อจะเจอหลักฐานพีเอสปลอมเป็นพี่ชายที่ป่วยทางจิตของเมลิซ่าเขาป่วยเสียสติตั้งแต่จบการแข่งฟุตบอลนะคะพีเอสแม่งก็แสดงได้สมจริงซะคุณหมอเชื่อแล้วจังหวะที่หมอพาเมลิซ่าเดินชมห้องพักผู้ป่วยพีเอสก็แอบเข้าไปในห้องเก็บของอายองยอง โว้ยเหยียบบับเบิ้ลตกใจหมด พีเอสเจอกล่องเก็บของของเลฟิงเกิลในนี้เนี่ยมีแต่ข้อความที่จะฆ่าแดนเต็มไปหมดซึ่งตอนที่หาเนี่ยก็ดันมีเจ้าหน้าที่จะเข้ามา พีเอสเลยพยายามแอบในกล่องโชคดีที่เจ้าหน้าที่เปลี่ยนใจไม่งั้น พีเอสก็เป็นสภาพเงี้ยยังไงก็โดนจับได้แล้วพี่แกก็เจอกับแจ็คพอตหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวการหายตัวไปของนักเดินป่าที่ชื่อหลุยไอฮอนนี่มันเป็นชื่อเดียวกับผู้หมวดสาวเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำระหว่างที่พีเอสกลับมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะที่บ้านเอมิลิโอเพื่อนซีก็โทรมาบอกเบาะแสเพิ่มเติมเขาค้นเจอจดหมายรักที่โรเจอร์ส่งให้หมวดไอฮอนเขานัดเดทกันด้วยทีนี้เนี่ยพีเอสนั่งคิดหนักเลยฮะว่าไอฮอนกับโรเจอร์เกี่ยวข้องกันยังไงแล้วไอฮอนกับเรฟิงเกอร์เนี่ยร่วมมือกันทำไมคิดสิว่าคิดทำไมฟิงเกอร์ไอฮอนไอฮอนฟิงเกอร์ฟิงเกอร์กับไอฮอนพีเอสนั่งคิดจนลิงหลับก็ยังคิดไม่ออกแต่พอตอนที่เจ้าหมามานอนทับรูปเลฟิงเกอร์จนขนยาวปิดหน้าเรเหลือแต่ปากเท่านั้นแหละจังหน้าไอฮอนคือฟิงเกอร์ฟิงเกอร์คือไอฮอนแต่ชีหายกูจูบกับผู้ชายพีเอสอ้วกแตกและรีบไปแปรงฟันล้างปากอย่างไวแม่งถึงกับเอาที่ดูดซ่วมดูดปากไม่พอแม่งเผาเสื้อผ้าทิ้งหมดเลยฮะพอไขคดีกระจ่างพีเอสเนี่ยก็มารอสะกดรอยตามหมวดไอฮอนระหว่างที่นั่งรอแม่งก็เคี้ยวหมากฝรั่งเต็มปากกะจะล้างน้ำลายไอฮอนให้หมดโปืนหมวดทิ่มสะดือผมจะอ้วก พีเอสสะกดรอยตามมาถึงที่ที่หมวดไอฮอนจับแดนมาริโนกับสโนเฟลกไว้ จากนั้นพี่แกก็แอบเข้ามาจัดการกับลูกสมุนทั้งสองคนของหมวดไอฮอนจนสลบไป แล้วก็ห้อยตัวลงมาช่วยแดนมาริโน ความลีลาเนี่ยทีนึง ยังไม่ทันจะแก้หมัดหมวดไอฮอนก็เข้ามาเห็นซะก่อน เธอเลยแจ้งตำรวจให้มาจับพี่เอสขอกำลังเสริมด่วน ฉันเจอตัวแดนมาริโนกับสโนเฟลกแล้ว คนร้ายคือเอสเวนทูราพวกตำรวจก็ตามมาช่วย พี่เอมิลิโอที่รู้เรื่องเนี่ยก็รีบพาเมลิซ่ามาช่วยพี่เอสด้านพี่เอสแม่งก็นั่งร้องไห้เฉย ขอเขาก่อนเลยอย่าฆ่าฉัน โวยเลิกกวนตีนก่อน และในขณะที่หมวดไอฮอนพูดเรื่องความแค้นที่มีต่อแดนมาริโนนั้นพี่เอสก็เข้าไปแย่งปืนและฟัดกับหมวด ซึ่งก็โดนหมวดซ้อยกระจาย พี่แดนเนี่ยถึงกับถามว่าสู้แรงผู้หญิงไม่ไหวหรือยังไง คนไม่รู้อะไรอย่าพูด และตอนนั้นพวกตำรวจก็ตามมาถึงไอฮอนเลยสั่งให้ตำรวจยิงพี่เอส แต่ก่อนจะยิงเนี่ยเมลิซ่ากับพี่เอมิลิโอก็เข้ามาซะก่อน เธอจับเอมิลิโอเป็นตัวประกันขู่ให้ตำรวจวางปืนลง และเมื่อตำรวจวางปืนลงพี่เอสก็บอกความจริงกับทุกคนว่าไอฮอนเนี่ยแหละคือเลฟิงเกอร์ที่หลบหนีจากโรงพยาบาลโรคจิต แล้วก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิง จากนั้นก็ไต่เต้าจนได้เป็นผู้หมวด ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ดูนี่ ผู้หญิงนะไม่ใส่วิกโอ้ยเจ็บนะโว้ย อ้าวนี่ผมจริงๆ นั่นก็ต้องนี่ ผู้ชายนะไม่มีนม แควกนมเบอเริ่มฮะเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมทำได้หมด แต่สิ่งนี้เขาจะเอาเวลาที่ไหนไปทำถ้ายุ่งขนาดนี้พามพีเอสทีกระโปรงมวดแต่ไม่เห็นมีไอ้ดุนนี่มันผู้หญิงชัดๆพีเอสยิ้มแห้ง แต่ตอนนั้นเองมาริโนที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็เรียกพี่เอสไปบอกความลับบางอย่าง พอได้ฟังพี่เอสถึงกับเดินมาคุย นักสืบพลาดกันได้หลายครั้ง แต่ครั้งนี้ผมไม่พลาด ถ้าผู้หมวดเป็นหญิงจริง คงไม่ต้องทุกข์ทรมานกับไอ้นี่ โอ้โห มาเป็นงวงเลยฮะ นี่แหละสาเหตุที่โรเจอร์ตาย เขาออกเดทกับผู้หมวดแล้วเจอไอ้ดุนเข้า เลยโดนฆ่าตายยังไงเล่าและอ้วกพุ่งกันทั้งโรงพัก ในที่สุดพี่เอสเราก็ไขคดีได้สำเร็จ แล้วพี่แกก็เจอกับแหวนของเรฟิงเกอร์ที่พลอยหายไป ขากลับพี่เอสก็พาแดนมาริโนติดรถมาด้วย แต่กลัวพี่แดนไม่น่ามานะ จบงานไปซ่อมรถเถอะพี่ แล้วก็ถึงงานแข่งขันฟุตบอลประจำปี ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้สวยทั้งโลมาและนักกีฬา ส่วนพี่เอสก็ลงเอยกับสาว และงานนี้เนี่ยพี่แกก็ได้เจอกับนกพิราบที่ตามหาอยู่ ถ้าจับได้แล้วก็ลาปาก แต่ไอ้มาสคอตนกนี่ดันมาปาดเงินกูหายไปในพริบตา พี่เอสเลยซัดพี่นกรวง แล้วกล้องก็จับมาที่พี่แก่จนคนทั้งสนามหันมามองกันใหญ่ นี่แหละครับท่านผู้ชม ชายที่ช่วยแดนมาริโนและสโนว์เฟลกเขาคือเอสเวนทูราแล้วหนังก็จบลง เป็นไงคะกับหนังเรื่องเอสเวนทูรานักสืบซุปเปอร์เก๊กเป็นหนังตลกเบาสมองที่ตวงติงดีค่ะ พี่จิมแครีนะไม่เคยทำให้ผิดหวัง ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ